เอา สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องมาสุขุสุขคนจากทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทางต่างประเทศมาพี่น้องจ้าวันนี้พามากินตำขนมเส้นพี่น้องมันเหลือหมู่บ้านเลยเปล่าตำป้าพี่น้องมันตำหลายหลายมื้อเช้า จนแบบว่าลืมข้าวเห็นไหมลืมข้าวตำใส่กุ้งสดเด้อมื้อเช้าเด้อนี่เด้อกุ้งสดเพียกุ้งสดแล้วก็มีหมึกมาด้วยตัวหนึ่งแล้วก็ใส่หอยแครงน้ำพี่น้องเบิ่งพี่อ่ะ โอ้คักแน่มื้อนี้ คือเป็นข้อแห้งๆวะ นี่พี่น้องขนมเส้น ตำใส่ใส่ขนมเส้นหลายโพด ว่าไม่แม่นบ่หลาย มาค่ะมากินด้วยกันนะคะพี่น้องค่ะโอ้ซิหมักองุ่นจะค่ำก่อน อัน ผักขาเด็ดแบบว่า งามอ่ะ เด็ดแบบว่ามันจะกินลืมลืมออกมา
你要是那个 red，
เอามากินมื่อนี้เอา ขนมเส้น ยาวคักบัดนี้ คน ดูแลสุขภาพน้ำเด้อพี่น้องเด้อส่วงนี้เด้อเป็นตาย่านค่ะโควิดนะบ้านเฮาทั้งไทยทั้งมาเลก็คือกันค่ะ
我来比赛，我没回来。
โอ้ยมันหลายโพดนี่แม่
喵喵。
หลายจนแบบว่ามีน้ำอ่ะ
看我
อืม น้ำตะบะคง
可以做的吗？
不能。
为什么那可以做，他就可以做？
可以，这个是刚才他按我的时候，我可以做他。
ผักขา
按他，他就可以做了。
没有，他按我。
我要来比赛，我跟你走。OK，我们从这边
走哪？
ซั่วใส่ขนมเส้นหลายเบิด
不可以飞，你可以跑去。
我知道。快点！妈妈，我开了吗？
ผักขาลวก
我知。
不可以飞的，OK？
Three, two, one, go！噔噔噔噔噔。
不可以，不可以踩这。这，后来又
要回天。
嗯，飞，嗯，
然后就，然后就。
这是谁的？我的，我们上去这边。我的，
Yes，我赢了。
这里是哪里？不可能的，我的，就有这个人。
海豚来的，
ได้พี่น้อง
我把海豚这里，可可爱了。
啊！
เสียงไอ้หาวข้าง
我知道我
Finish him! I got.
哎，你可以拿那个企鹅，你可以拿那个海豚给我吗？
放我放海豚不了的，
你可以拿给我吗？
我我放海豚不了，你就
我卡在地上了吗？不可以，好，我可以。
我拿海豚给你，
我好烦。
妈，我拿海豚给你。
那你要不要等下？这里，这里，在那边，这里，后面，后面。
这个你没有按呆呆，
按什么在在？
你还不可以放手，你要按这个，按按按这个，按按按按这个，
按哪？
啊，
为什么要按？
按然后就要按了水就没有就没有，就可以变强了的。如果你按的话，它就会。
เสียงเบาๆได้ไหมครับ เล่นเกมสองคนพี่น้อง แล้วก็สู้ในกัน ถ้าขาฉันตาย ถ้าเฮ็ดฉันล้ม
你要变成姜，你要变成的脸才可以变姜的。我是不是你要换姜的脸才可以变姜。啊，好美了。
เถียงกัน อืม
啊，
อืม
我的海螺跑去哪里了？感觉我的海螺不见了。别跑！那可能这个很好玩。不要，我这个我喜欢的汤。我上一个。你要按，快点，快点，快点！你要什么？你按你手下的，快点，
อืม
快点，我要
ว่ามันต่ำบ่หลาย
不要。要长的二的饼。
คำใหญ่เห็นไหม
快点去！就是这个。哎，陈恩啊，他想的是，去去去去去。
ผักขาสตอเนี่ยโอ้เข้ากันคักแล้วพี่น้องเนาะ ก็จะบอกฮงกับขนมเส้น
不能。
อืม
它在养来个彩色橙色，我们的不能的。
小青ถึงเวลาแล้ว อืมพี่น้องกินหนัง
ดู
我够钱。
小ชิง
啊！
ถึงเวลาแล้วลูก
我死掉了！
ว่ายิ้มพี่น้อง จำไรครับ
没事的，皮呀。
หกอันเนี้ยมันเนี่ยกินแล้วเหรอ คือหกคัก
那那个头一个东西。
อืม ทำดีๆก่อน เอ้ย
我的车这边的，有个，然后这个我。
ใส่ขนมเสร็จหลายผล
我的
ว่ามันยังบ่หลายว่าซั่นพี่น้อง
我给。
ใส่สองติ๋วพอดี มันเป็นฟาดใส่สี่ติ๋วกว่าสี่ติ๋วหาติ๋วอะติ๋วที่หาหน่อยๆใส่หมดเลย ตามมันนี่เอ้าน้ำตะบะฮุ่งเสียหมดปะนี่บัดนี้ <laughs> หลายโพดพี่น้องเนาะใช่ละค่ะ ฝากไปเบิ่งไปแง่งแฟนเพจ Facebook WernWoei Family น้ำอีกหนึ่งช่องทางนะคะแล้วก็ช่องของ YouTube พ่อพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เบิ่งน้ำเด้อค่ะเด้อแล้วก็ช่วงนี้พี่น้อง ไทยได้มาเลเซียกันเท่ากับพี่น้องเนาะถ้ามาเลกันนักคือกันพี่น้องแล้วก็ไทยช่วงนี้ก็เบิ่งข่าวก็เบิ่งอยู่พี่น้องได้เบิ่งแน่บ่ได้เบิ่งแน่ข่าวนะครับ คอยดูแลสุขภาพเจ้าของดีๆนะพี่น้องเนาะระบาดหนักคัก นะคะเพิ่นก็เป็นกำลังใจให้หมดสุขูสุคนนะพี่น้องเด้อเพิ่นก็คือกับมันก็อยู่แต่เฮือนมาสองปีแล้วค่ะบอกคลิปใดกับกับก็คือกันเพราะว่าเพิ่นก็อยู่แต่เฮือนพี่น้องอยู่แต่เฮือนอยู่ใจเหียดเนี่ยบ่ไปไส อยู่กับลูกนะคะมีลงไปเอาก็คือลงไปเอาข้าวสั่งเขาสั่งเขาให้ลูก แล้วก็ลงไปเอาซ้ำนั่นแหละพี่น้อง แล้วก็บ่ไปไสอีกเลยนะคะสองปีพี่น้องอยู่แบบมันเสียจักอยู่แดงใด ซ้ำกันเนี่ย ก็ถือครั้งอะ <laughs> สละค่ะสิไปแล้วพ่อกับแม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องค่ะ